ทำไงจะได้กินน้ำ เออ ทำไง เออ เออ เออยังยังไม่ถึง
รู้ว่าสายยางมันยาว ต้องใช้งวงใช้ปากดึงนะคะ เพื่อจะให้ถึงตรงที่น้ำมันไหล
เออ
ฉลาดมากเลยค่ะ
เนาะ แถวลง แถวลงแถว
กว่าจะได้สะอาดนะคะ ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่า
ลงลงเฮ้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 ลงลง ลงลง แถวลงแถว
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ มีหมอน แก้วน้ำ ปากกระเป๋า เสื้อ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
เอา
ช่วงบรรยากาศยามเช้าค่ะ จะเอาหมูดาวกินน้ำเข้าคอกนะคะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ดูค่ะหมูดาว หาวิธีที่จะกินน้ำนะคะ
เอา
คุณพ่อเปิดน้ำให้
เอา
ดูดูนะคะก็ทำ
มีความอยากนะ เออ จะจะได้จะได้จะได้กิน น้ำไหลยังไม่พ้น
เลื่อนสายยาง เลื่อนสายยางหา หาตรงที่น้ำไหลออกมานะคะ ดู
เออ
ความฉลาดของดาวสุดยอด
เออ
เก่งมากค่ะ ฉลาดมากเลย
เอาลองลองอีกทีหนึ่งลูกลองลองอีกทีหนึ่งเอาเอาลองอีกทีหนึ่งเอา เอาลองอีกทีหนึ่งเอา เอาทำยังไง ทำไงจะได้กินน้ำ เออ ทำไง เออ เออ เออยังยังไม่ถึง
รู้ว่าสายยางมันยาว ต้องใช้งวงใช้ปากดึงนะคะ เพื่อจะให้ถึงตรงที่น้ำมันไหล
เออ
ฉลาดมากเลยค่ะ
จำ ตอนเช้าๆนะครับก็จะทำความสะอาดคอกช้างนะครับแล้วก็จะปล่อยให้หนูดาวเล่นเช่นเดิมนะครับ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ นู่นยังเหลือของแม่แป้งนะคะ
เอา
ต้องมาอาบน้ำให้ลูกชายก่อน
เอา
ช่วงเช้าๆนะคะ แล้วหลงเห่าใครลูก
ฮะ
เอาอิ่มแล้วบอก
เอาเอาโอ้ย
ยังไม่ได้อาบเลย
มามาข้านอาบน้ำเลยหนาว มา
ร้อนจะตายหนาวที่ไหนดู
เอา อะไร โอ้ยเหี่ยวแต่ มา อ่าเอา
ปล่อยให้เล่นข้างนอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ค่ะ บริเวณข้างบ้านมีช้างมาผูกนะคะนี่ นี่มีสองเชือกนะคะ ข้างบ้านตรงที่หมูดาวเคยเล่นนะคะ เราก็เลยไม่ได้ปล่อยหมูดาวให้เล่นนะคะวันนี้ save หมูดาวนิดนึงเดี๋ยวกลัวเป็นเหมือนเมื่อเช้านะคะเหมือนเหมือนเมื่อวานนะคะ ที่หมูดาววิ่งเตลิดไปหาพี่บุญคองนะคะ
มา มาไหม
เดี๋ยวเกิดอันตรายได้ค่ะเราก็ต้อง save save ช้างเราก่อนนะคะ
นอนดีๆเพียงเอานอนลงนอนลงพอดีอันนี้อาบน้ำให้นอนลงถอยนอนลง ถอยนอนลง ถอยดาวถอยนอนลง ดาวลงแก็บ นอนลง นอนดีๆพอที่อาบน้ำให้แกลงนอนลง วิ่งแกลงแก็บดาวดาว ดาวนอนลง แกลงแก็บ วิ่งนอนลงเออนอนลง เอาง่ายดีเนาะมึงเนาะ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงแก๊บ
กว่าจะได้สะอาดนะคะไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่า
นอนลงเฮ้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 นอนลง นอนลง เดี๋ยวลงแก๊บ พูดพี่หลงอยู่ข้างในหรอไปไปเล่นกับพี่หลงไป แตก ไปเฮ้ย ไป
วันนี้เราจะให้ คุณพ่อนะคะแบ่งลูกประคบไปให้พี่นพรัตน์ด้วยนะคะวันนี้ ลูกประคบที่ เอฟ ซี ส่งมา ก็ยังเหลือนะคะจะแบ่งแบ่งไปให้พี่นพรัตน์ด้วย ไว้ให้ ควานแกประคบให้พี่นพรัตน์นะคะจะได้หายเร็วๆน้องแก้วตาจะได้มีเพื่อนเล่น ชมน้ำหน้าคนดื้อออกข้างนอกไม่ได้ชมน้ำหน้าเน่ ชมน้ำหน้าเน่ออกข้างนอกไม่ได้
ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
เดี๋ยวเรา
ขอเถอะครับ ผมปล่อยในคอกดีกว่า
โอ้เมื่อวานนี้น่ากลัวมากเลยนะคะเมื่อวานถ้าเกิดว่าพ่อควานไปไม่ทันนะคะจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยเหนื่อยกันเลยค่ะเมื่อวาน
เนี่ย เราอิ่มแล้วพ่อแม่นสิ เอาเปิดเอง
นักเลงเนาะ
ไอ้บอลอยู่เฉย
หืมแตกแท้ถ้าปล่อยจังสิ
ฮะ
เหลือลูกทุดท้ายอู้อยู่ในแยง ในแยง ข้างรถนะ
น่าเปิดตัวเนาะ
อืมนาบอยู่แค่ตัวลูกชายเพิ่นแต่พ่อนาบอยู่โพดดาวกับบ่ดาว ผมไม่ได้เชื่อความคิดของคนอื่นนะครับผมเชื่อในความคิดของผมเอง
เดี๋ยว ก่อนจะเล่นเดี๋ยวพ่อขอ มิวสิกสักเพลงหน่อยเต้นงัดงัดให้พ่อดูก่อน
ว่าไงครับหมูดาว
มาได้นะ มาเต้นให้พ่อดูก่อนเร็ว เดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้เร็วเอาขึ้นมา มา ขึ้นมา พ่อมีรางวัลให้เร็ว อ่ะงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงเออ เอา
พี่หลงก็อยากจะงัดพี่หลง
โอ้ เดี๋ยวพ่อพี่หลงไป ไม่ได้เวลาถ่ายคลิปต้องเอาอาหารไว้พี่หลงนะแม่ เอาหลง เฮ้ยหลง เรามาดิ
โอ้ยวิ่งตามเลย
ไปครับ งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดพี่หลงเอา พี่หลงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด อืมไป ไปจะแย่งกัน นะ อ่ะพี่ดาว พี่ดาวกินวิตามินหมดเลย
พี่ดาวงัดรอแล้วครับงัดรอแล้วครับ
งัดงัดกันก่อน
เอาเม็ดใหญ่ให้กินก่อนเดี๋ยวจะไม่กินเม็ดใหญ่
อ่ะงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัด เฮ้ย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 เออ เริ่มเก่งแล้วครับเริ่มเริ่มเก่ง อ่ะ มาดูเราดูเรา อู้เป็นกำเลยแม่ นี่ เอฟ ซี จากที่ไหนแม่ส่งมาให้
โคราชค่ะซื้อมาฝากไม่ได้ส่งมาให้
อืม ที่ที่ที่แกมาเยี่ยมเรา
แกมาเยี่ยมหมูดาวแกก็เลยซื้อมาฝากด้วย
โอ้กินดีว่ะแม่
อ๋อทีละนิด
บอก <laughs> เยอะเกินไปบอก เห็นกินดีนะแม่ อ้าวขอมีสิกหน่อย งัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดนี่นี่นี่พ่อมีแล้ว เอาเร็วบริหารร่างกายหน่อยลูก show up show up เฮ้ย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 เอาไหมงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดเอาไม้ดีๆลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออดีดีดีเออ มีสิกมีสิก นี่เช้าเช้าครับช้างฝึกลูกช้างนี่ฝึกง่ายมากครับเพราะว่าของว่างครับหิวเอาเฮ้ย งัดงัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเอ อลูกเออเก่งลูกเก่ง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  อ่ะ แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเออ เก่งลูกเก่งเก่งเอาเวลาโชฟี่ action จุ๊บหน่อย เออ ดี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 
แต่พอเอฟ ซี มาเยอะๆจะไม่นิ่งแบบนี้นะครับ
ไม่มัน
ผมห่วงของกินครับ
เวลา ห่วงของกินเฮ้ยแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัด ถ้ามีของกินทำยังไงก็ทำได้ครับ เออเก่ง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 อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เล่นแล้วพอแล้ว ไปลูกไป มาลูกมา พอแล้วเล่นเลย
เอาอันนั้นเม็ดใหญ่มาให้ก่อน เดี๋ยวลืมครับผมจะเล่นลูกบอลแล้วครับ จะมาลุ้นกันว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับ ไม่เล่นครับผมจะกินครับ ผมหาของกินอย่างเดียวครับช่วงนี้ ว่าไม่เล่นไม่เล่นเลย ท้องว่างครับผมท้องว่างครับโอ้โห
เนี่ย
ท้องว่างผมจะกินผมไม่เล่น
แล้วของกินสั่งอย่างไม่ได้สั่งก็ทำนะดาวเอ้ย แล้วไม่ขอโทษ
ห้า ไปไหนลูกหนูจะไปไหนครับ
งอนเลย
เดี๋ยวพ่อให้กิน
อ่ะดีใจ น้องดาวดีใจเร็วหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นมา
ทำไมหนูยืนชั้นสูงจังเลยลูก
ดาวดีใจเร็วหนึ่ง ถอยหนึ่งสองเฮ้ย ไอ้
<laughs> งอน
เอาไหมเอาไหมเร็วถอยถอย ดาวถอย ถอยถอยถอย
อนุดีใจกันครับดีใจกัน
หนึ่งเอาไหมถอยแน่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 ครับทำไมยังวันยังวันเอาถอยถอยถอย
น้องดาว
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด ทำได้ไหมข้างนอกทำได้ไหมแม่วะ
อืมบ่เป็น
ลองทำลองทำไหม
ไม่เป็น
ลองนะ
เชื่อสิ
ปล่อยให้เล่นไม่เล่นนะครับเดี๋ยวปล่อยไปเล่นข้างนอกดีกว่าครับผม เดี๋ยวว่าความสามารถหนูดาวจะทำได้ไหม
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับรอติดตามคลิปหน้าครับผมเราจะไปปล่อยให้หนูดาว งัดทั้งงัดนะครับรอลุ้นกันต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย